จัดมาอีกแล้วนะครับไซส์สวยครับวันนี้ นี่ครับแต้มแรกครับแต้มแรกไซส์สวยเลยครับ นี่ครับสดๆกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตามล่าแต้มต่อไปนะครับ ครับจัดขึ้นมาแต้มที่สองแล้วนะครับไซส์สวยๆครับ วันนี้ขึ้นดีนะครับไซส์สวยๆครับ โอเคครับล่าแต้มต่อไปนะครับ ครับ แต้มที่สามตามมานะครับดูครับ ไซส์สวยๆนะครับวันนี้ ไซส์งามๆครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวล่าแต้มต่อไปนะครับ โอเคครับ ครับจัดมาอีกแล้วนะครับไซส์สวยอีกแล้วคืนนี้ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ไซส์สวย โอ้ติดนี่เลย โอเคครับเดี๋ยวหาผลงานต่อนะครับคืนนี้ นี่นะครับคืนนี้จัดมาสี่แต้มนะครับ นี่ครับ สี่แต้มไซส์สวยๆนะครับดูครับสดๆกันเลยนะครับ คืนนี้มีเวลานิดนึงครับ มาตกสี่แต้มก็โอเคแล้วครับ วันนี้สี่แต้มพอ เหนื่อยแล้วครับ